ตอนคู่ของผมนะครับแหม่ สวยจริงๆครับน้องสาวผมเองครับน้องกระหลัดนะครับวันนี้เราจัดคู่กันเป็นวันแรกนะครับน้องกระหลัดครับ
ค่ะเป็นวันแรกค่ะที่ได้จัดร่วมกับพี่หลูหลานะคะแต่จริงๆวันนี้เป็นวันที่สองแล้วเมื่อวานจัดเป็นวันแรกตื่นเต้นมาก
อืม ครับ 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 เป็น
วันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
เป็นวันแรกแต่ไม่ใช่วันสุดท้าย อยู่คู่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอ้า
ก็หวังว่าหวัง หวังว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับครับผม ฮะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่หลูหลาด้วยนะคะถือว่าเป็นน้องใหม่
ครับ ได้ครับผมยินดีครับ ยินดีเลยครับน้องกระหลัดนะครับน่ารักจริงๆแล้วเคยถ่ายละครด้วยกันเป็นละครเทพเกียรติวันแม่ด้วยที่เพิ่งผ่านมานี่เองสิบสองสิงหา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิบสองสิงหาที่ผ่านมา
นะครับที่เห็นอยู่ครับผู้ชมครับทางด้านหลังของหลูครับเดี๋ยวเราไปดูกันน้องกระหลัดนี่
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มกันจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าเราจะมาพูดคุย
เต็มจริงๆเต็มโต๊ะเลย
พูดคุยเกี่ยวกับ
ค่ะ
ของเล่นนะครับที่มีส่วนสำคัญในการช่วยพัฒนานะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นการเสริมสร้างทักษะ
ค่ะ ทักษะ ของเด็ก ค่ะ
พัฒนานะฮะสำหรับ
ค่ะ
เด็กในแต่ละ
ในแต่ละช่วงวัย
ช่วงวัยช่วงวัย
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเล่นแต่ละชนิดเนี่ยก็จะเหมาะกับเด็กแต่ละวัยด้วย
ครับ
อืมแต่วันนี้สงสัยค่ะว่า
ฮะ ฮะ
พี่รู้ละเอามาทำไมเยอะแยะเลยคะเนี่ย เอามาเล่นเอง
เดี๋ยว นี่จริงๆเดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังว่าเอามาทำไมแต่ว่าในรายการของเราวันนี้นะนอกจากที่จะคุยในเรื่องของของเล่นต่างๆที่จะมาช่วยเสริมทักษะการพัฒนาการของเด็กแล้วเรายังจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของเด็กที่เขาบอกว่าเออสมาธิสั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำไมคะ สมาธิสั้น
เป็นเด็ก hyper นะฮะ
hyper overactive พวกนี้นะคะ
กระหลัดเป็นเด็ก hyper ครับ
เปล่าค่ะ แต่เป็นเด็ก ไฮปี๊ด
ไฮปีนะครับไอ้ยะไอ้ยะ
ไม่คำถามนั้นอาจจะต้องถามพี่หลูหลาค่ะว่าพี่หลูหลาเป็นเด็ก
ครับ ครับ
hyper หรือเปล่าคะ
ก็จริงๆส่วนใหญ่ก็จะทักเพราะว่ายังสงสัยเอ๊ะทำไมเราถึงทำงานเจ็ดวันไม่รู้จักเหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม ทั้งเช้าทั้งกลางคืนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย
กลางวันนี่ไปไงคะอัดละครถ่ายรายการกลางคืนไปเป็นโคโยตี้
อ่าครับ ไอ้ ไม่ใช่เลยครับมาอัดรายการนะกับหมอ
ไม่ใช่นะ เอามารายการนะกับหมอ
ครับผมใช่แล้ว
อืมมาตามนัดนะคะ
มาตามนัดนะฮะ
กับผู้ชม อะไรอ่ะ
ไอ้ยะ นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของเด็กแล้วเราก็ยังมีพูดคุยเกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่สงสัยว่าตัวเองสมาธิสั้นหรือเปล่าด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อย
ค่ะ เพราะว่าเราก่อนอื่นนะคะเราพูดถึงของเล่นก่อนพี่หลูละเพราะว่าวันนี้เอามาจัดเต็มจริงๆว่า
ๆครับ ครับ จัดเต็ม
ของเล่นเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะฝึกในเรื่องของทักษะแล้ว
ครับ
อันนี้คือเป็นอีกวิธีหนึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของเด็กสมาธิสั้นแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่สมาธิสั้นเนี่ย
ครับ อืม อ่า
จะทำอย่างไรอ่าเราณวันนี้นะทั้งวันนะคุณผู้ชมคะห้ามพลาดนะคะ
อ่า ครับ ครับ
ว่าทุกช่วงเวลาของเรามีคุณค่าจริงๆนะคะที่จะบอกว่าเด็กในสมาธิสั้นกับผู้ใหญ่มีสมาธิสั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะแต่ช่วงนี้นะคะเราพลาดไม่ได้
ครับ ครับ ฮะ พลาดไม่ได้
นะคะว่าเรามีแขกรับเชิญคนสำคัญที่จะมาพูดถึงนะคะกับเด็กที่มีสมาธิสั้นกับของเล่นเหล่านี้นะคะกับนักพัฒนาการเด็กค่ะขอเรียนเชิญนะคุณณัฐวรรณแสงอมรรัตน์และคุณพัทยาบัวศรีนักพัฒนาการเด็กนะคะจากแพนทอยค่ะ
เรียนครับ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเสร็จครับโอ้โหมาแล้วนะฮะเรียกว่ากูรูเลยนะฮะ
ค่ะ กูรู
กำลังบอกเบอร์หน่อยครับนี่น้องผมเทมาแล้วบอกเบอร์หน่อยครับบอกเบอร์หน่อย
อ่าก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะมี ข้อสงสัยนะคะ หรืออยากจะฝากคำถามนะคะซึ่งวันนี้คุณมีลูกมีหลานนะคะ มีน้องนะคะ ดูแล้วว่า เอ๊ะลูกเรามีอาการแบบนี้จะเป็นเด็กสมาธิสั้นหรือเปล่า สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่ดรทีวีนะคะ หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก ค่ะ
นี่ครับเด็กสร้างผมจริงๆเลยนะครับมันต้องอย่างนี้นะครับอ้าวมาพูดกันหน่อยดีกว่า
อืม นัดกันจริงๆอ่ะ
นัดจริงๆเลยนัดกับหมอจริงๆเลย
นัดกับหมอ
อ้าวพูดคุยกันหน่อยว่าผมอยากจะถามว่าของเล่นเนี่ยมีมีส่วนสำคัญยังไงอ่าคุณผู้ชมครับบางท่านเนี่ยลูกของท่านบอกอยากจะได้ของเล่นไม่ต้องเอาหรอกลูกมันเปลืองเพราะนั้นถามเลยเด็กที่ได้เล่นของเล่นกับเด็กที่ไม่เคยได้เล่นของเล่นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เขาจะมีความต่างในเรื่องของการพัฒนา
จริงๆแล้วมีความแตกต่างกันมากเลยนะคะเพราะใช่ค่ะ
นี่แหละครับ ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
เพราะว่าโดยหลักพัฒนาการเนี่ยค่ะเด็กจะมีการพัฒนาการอย่างเป็นลำดับขั้นแล้วก็พัฒนาการอย่างต่อเนื่อง
อืม
เพราะฉะนั้นของเล่นเนี่ยค่ะเป็นตัวช่วยเลยล่ะให้เด็กได้พัฒนาการสมวัย
อืม
ในเด็กที่ไม่ได้เล่นของเล่นเนี่ยค่ะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีพัฒนาการที่อาจจะช้ากว่าตามวัย
อืมอันนี้อันนี้คำว่าพัฒนาเนี่ยพัฒนาการนี่หมายถึงว่าทาง
ค่ะ
สติปัญญาทางสมองด้วยแล้วก็ทางร่างกายด้วยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่พัฒนาการทั้งสี่ด้านเลยโดยพัฒนาการเนี่ยจะแบ่งเป็นร่างกายอารมณ์สังคมแล้วก็สติปัญญา
อ๋อ
อ
ใช่ของ
อ๋อ
ืม
เล่นที่ดีเนี่ยควรจะส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาการทั้งครบทั้งสี่ด้าน
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม อย่างนี้นี่เองถือว่าเป็นอีกบทบาทของของเล่นที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้แค่กระดาษสงสัยค่ะวันนี้เพราะว่าเห็นของเล่นเต็มโต๊ะเลย
ครับ
อยากทราบจริงๆว่าของเล่นแต่ละชนิดเนี่ยมีบทบาทอย่างไรกับการเรียนรู้ของเด็กบ้างคะอายกตัวอย่างอย่างชนิดนี้ค่ะ
อ่าอย่างชนิดนี้
ค่ะ
บทบาทของเล่นเนี่ยจริงๆควรคือเป็นสื่อตัวหนึ่งแหละค่ะที่ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือทำการลงมือทำเนี่ยเขาให้ได้ได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าก็จะดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เด็กได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยค่ะจะทำให้เขาเรียนรู้จากความ
ค่ะ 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 ค่ะ